เราอยู่นี่นะคะ ส้มตำโล่พระราชทานพระรามห้านะคะ บรรยากาศร้านร้านเพิ่งเปิดเลยนะจ๊ะ
ใครพระราชทาน ต้องถามก่อน
ละ นี่ด้านหน้ามีแอบแซบก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือ หมูตุ๋น มีมีมุมให้น้องเล่นเด็กเล่นด้วยนะคะ มีสไลเดอร์ มันยังเปียกอยู่เลยค่ะลูก มันยังเปียกอยู่นะ ดูหอยทากหน่อย หอยทากด้านหลังสีสีม่วงหน่อย ยิ้มแฉ่งเลย บรรยากาศร้านด้านบนสวยนะคะ นี่ เป็นสองชั้น อ๋อของเด็กนี่คะเนี่ย
เออเดี๋ยว เดี๋ยวสไลเดอร์หาย
มีรถจักรยานเก่าๆด้วยนะคะ กับมอไซค์เก่าๆ รุ่นนี้หายากมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห
เรื่องนี้หายาก โอ้โห
หายากสิคะ
ชั้นสองเขาเปิดเป็นบาร์นะคะ ตอนเย็นถึงจะเปิดค่ะ บรรยากาศร้านน่านั่งมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารด้านในกันดีกว่านะคะ ส้มตำโล่พระราชทานพระรามห้านะคะ บรรยากาศร้าน เงียบสงบมากๆเลยจ้ะ เพราะว่าเรามาเป็นคนแรกของร้าน
บรรยากาศดีจังเลยอ่ะ ได้นั่งดูรถวิ่งไปวิ่งมานับรถหน่อยจ้า นับรถค่ะ
บริเวณตำส้มตำเขาจะทำคล้ายๆบาร์นะคะ ตำไปด้วยกลิ่นหอมโชยมาเลยนะจ๊ะ กลิ่นปลาร้ามาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ตำส้มตำปูปลาร้านะคะ เสิร์ฟกับผักที่อยู่ในแก้วนะคะ พร้อมกับเส้นขนมจีนนะคะ กลิ่นหอมมากๆ เดี๋ยวลองชิมนะคะไม่ยังไม่เคยมากินร้านนี้นะค
เออดอนไพ่มาสิวะ
เอาตำไทยชดนี้ร้านเขากันหน่อยนะ
ะ
อร่อยไหม
รสชาติ
ตำไทยมีไหม
อร่อยมากเลยจ้า ตามด้วยซุปหน่อไม้รสเด็ดนะคะ แบบอีสานล้วนๆเลยนะคะที่นี่ค่ะ ถือว่าร้านอาหารที่นี่ อร่อยมากเลยนะจ๊ะ ตำได้แซ่บนัวจริงๆเลยจ้ะ
ตำไทยนะคะ อันนี้ตำไทยจ้าน่าจะอร่อยค่ะหืมสวนโจโก้เลยค่ะ
โอ้โหชาม ชามน้อยน้อย
ตามมาด้วยปลาหมึกแดดเดียวนะคะ รสชาติ อืม กรอบอร่อยจ้า
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยชามยักษ์นะคะ
มีร้านใกล้ๆน่ากินหน่อย
กี่บาทเนี่ยป้าชามหนึ่งยังไม่รู้ใช่ไหมคะ ชามยักษ์
ชามนี้กี่บาทอ่ะรู้ไหม ฮะ
Baby.
โอ้โห
ห้าสิบ
ชามเบ้อเร่อเลย
ใช่เหรอ
ยำวุ้นเส้นนะคะ
ตามกันมาด้วยยำวุ้นเส้นรสเด็ดนะจ๊ะ
อร่อย เป็นยำที่ถูกต้อง
หืม
ยำที่ถูกต้องคือรสนี้เลย อร่อยนะคะอร่อยจ้ะ
โมหรือเปล่า ที่โมแน่
มีคนโม้นะจ๊ะ มีคนเริ่มมาแล้ว มีคนเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวามาแล้ว เลี้ยวขวามาแล้ว
อ้าว มาแล้วจ้า ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะ ถือว่าอาหารอร่อยมากเลยนะคะ มีคุณภาพนะคะ อยู่แถวแถวพระรามห้าเองนะคะ สำหรับคลิปนี้จบแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้องนายด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ